รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถนนยานยนต์ Fifth Avenue ครับ วันนี้ครับ รถที่ทุกท่านเห็นเป็น 2 ล้อมานะครับ เปลี่ยน feel กันเล็กน้อยครับ ซึ่ง 2 ล้อที่ท่านเห็นนะครับเป็น 2 ล้อแบรนด์ Hsem ครับ และวันนี้เราก็จะมีผลทดสอบสมรรถนะของ Hsem ไฟฟ้าก็คือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่เห็นอยู่หลาย ๆ รุ่นตรงนี้ครับ ในช่วง On The Road ครับ และอีกหนึ่งเรื่องครับ BMW Experience 2020 ในครั้งนี้นะครับ ผมได้ไปสัมผัสกับรถยนต์ 2 รุ่นครับ รุ่นแรกครับ BMW 218i Gran Coupe นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นครับ BMW X5 xDrive 45e ครับ ไปดูกันว่าน่าสนใจขนาดไหนครับ สุดท้ายครับในช่วงทางลัดทางประหยัดกับอีซูซุครับ น้องทอมมี่จะพาไปชิมอาหารร้านไหน หรือแนะนำร้านอะไรนะครับ ติดตามรับชมกันให้ได้ครับ ช่วงนี้สักครู่นะครับ เดี๋ยวกลับมารับชม On the Road ครับ
ถึงชีวิตเปลี่ยนไป ก็ไม่ใช่เงื่อนไขที่จะเปลี่ยนแปลง เติมชีวิตให้เต็มความหมาย
All new Mazda CX-30. Feel the drive.
Keep changing for more, freedom to explore, because I've got it all. On top of the world, I can do what I want. 'Cause
ชีวิตไร้ขีดจำกัด All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
ถึงชีวิตเปลี่ยนไป ก็ไม่ใช่เงื่อนไขที่จะเปลี่ยนแปลง เติมชีวิตให้เต็มความหมาย
All new Mazda CX-30. Feel the drive.
สนับสนุนโดย Mazda
ผมอยู่ที่บริษัท Hsem Motor นะครับ
ต้องปรับพฤติกรรมครับได้ครับพี่ขอบคุณมากครับ
บริษัทนี้เนี่ยเขาทำรถยนต์ไฟฟ้ามาเนิ่นนานเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นผลผลิตของคนไทยเลยนะครับเขาเอาชิ้นส่วน
ครับพี่ๆท่านใด เสร็จแล้วนะครับ ขอเชิญเข้าไปตึกแดงเพื่อร่วมรับประทานอาหารกลางวันกันนะครับ
มาแล้วก็มาประกอบมีโรงงานประกอบอยู่ในเมืองไทยนะครับลงทุนไปเป็นร้อยร้อยล้านเลยนะครับ เพื่อที่จะทำผลงานของเขานั่นก็คือีรถยนต์ไฟฟ้าซึ่งก็ออกมาหลาย
ม ไอติมมี
ๆรุ่นเลยฮะมีทั้งแบบ
อาหารกลางวัน
เพื่อการเกษตรนะครับ อย่างเช่นเป็นรถ 3ล้อ
พร้อมให้พี่ๆทานครับ
อะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยก็ได้รับการตอบรับจากตลาดเป็นอย่างดี ล่าสุดผลงานของเขาก็คือประกอบรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าขึ้นมาด้วยนะครับเพื่อการจำหน่าย และที่สำคัญนะครับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าของเขาเนี่ยสามารถที่จะจดทะเบียนวิ่งบนท้องถนนได้เหมือนกับรถจักรยานยนต์ทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยเขาแนะนำ3รุ่นพร้อมกันเลยนะครับ อยู่กับผมทั้ง 3 รุ่นแล้วนะครับ ซึ่งนั่นก็คือรุ่นใหญ่สุดเนี่ยพรีเมียมสุดๆเนี่ยเขาเรียกว่ารุ่นวิงนี่นะคันนี้ใหญ่ๆเนี่ยแล้วก็มารุ่นที่2เนี่ยก็จะเป็นรุ่นโมบิล่ามี 2 แบบก็คือโมบิล่า G กับโมบิล่า S แล้วก็รุ่นเล็กสุดนะฮะรุ่นเล็กสุดแต่ว่าปราดเปรียวดูสปอร์ตมากนะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่เรียกว่าเชาเดี๋ยวไปลองดูเปลี่ยนจาก 4 ล้อวันนี้มาลองขับ 2 ล้อดูบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลอง เขาก็เตรียมอุปกรณ์มาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องแปลงกายด้วยนะใส่ชุดที่มันทะมัดทะแมงสำหรับการ ขับมอเตอร์ไซค์นะครับ ไปลองกันครับ
สามารถแจ้งมาได้เลยนะครับ
เอาละอันนี้ตัวเล็กสุดเขาเรียกว่ารุ่นเชาแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าเทคโนโลยีเขาเนี่ยมาเหนือเลยจริงๆ เพราะว่าเริ่มตั้งแต่กุญแจของเขาเนี่ยนะฮะกุญแจเนี่ยมีรีโมทด้วย จะสตาร์ทโดยใช้รีโมทสตาร์ทก็ได้ จะเสียบกุญแจสตาร์ทก็ได้ หรือจะใช้รีโมทในกดปุ่มสตาร์ทก็ได้ เรียกว่าสมบูรณ์เลย แล้วก็ยังมีอิทธิฤทธิ์อภินิหารอีกเพราะว่าคันนี้มี cruise control ด้วยว่ากันไปอย่างนั้นทีเดียวโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะฮะ
20แอมป์นะครับ โดยมี charger 60 โวลต์ 8แอมป์นะครับสำหรับรุ่นชาว นะครับ
สำหรับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ก็คือถ้าเกิดขับ
แล้วก็สำหรับรุ่น Mobila G Mobila S นะครับ
ยาวๆไปเงี้ยเราก็ เข้าโหมด cruise control เนี่ยนะฮะควบคุมความเร็วอัตโนมัติเนี่ยแล้วก็ล่องไปเลย
ขนาดแบตเตอรี่จะอยู่ที่ 72 โวลต์ 20 แอมป์นะครับ charger จะอยู่ที่ 72 โวลต์
30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็
6 แอมป์นะครับ
ล็อกคันเร่งไว้ที่ขนาดนั้นได้
ชาร์จไฟครับอยู่ที่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ
ก็ไม่เมื่อยนะเวลาขับเอาละเดี๋ยวไปลองดู
นะครับ ได้
น่าจะสนุกคันนี้ตัวเล็ก
120 กิโลเมตรนะครับ
ไอตัวกำลังมอเตอร์เขาเนี่ยจะเป็นมอเตอร์ขนาด 2,000วัตต์
เนี่ยขอให้พี่ๆเว้นระยะห่าง เพื่อความปลอดภัย
60 โวลต์ซึ่งก็ถือว่าพอที่จะขับไอตัวเล็กเนี่ย
นะครับโอเค
ไปได้อย่างเรียกว่าปูดปาร์ตเลยทีเดียว เพราะว่าไอรถไฟฟ้านี่เขาแรงบิดเขาเยอะอยู่แล้วนะ ทีนี้ก็เป็นรุ่นใหญ่แล้วรุ่นวิงนะเป็นรุ่นพรีเมียมเลย
แต่อย่างที่บอกนะคะเน้นย้ำนิดนึงนะคะในส่วนของการเข้าโค้งหรือว่าอะไรนะคะอยากให้
สวยมากเพราะว่าเขามีโครเมียมนี่นะฮะอันนี้โอ้โหทำให้มันดูเท่มากๆเลย
ช่วยลดความเร็วนิดนึงนะคะเนื่องจากถนนเราลื่นนะคะความปลอดภัย
นะคันนี้ก็เหมือนกันนะก็ใช้มอเตอร์ขนาด 72 โวลต์ 3,000 วัตต์นะฮะ
ถนนด้านนอกนะคะรอบแรกน่าจะ
มันใหญ่จะถึงแต่เขาก็ขับได้ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ
กำลังจะ
ที่พิเศษสำหรับรุ่นนี้นะฮะรุ่นวิงเนี่ยก็คือเขามีเกียร์ถอยหลังด้วยนะ เพราะฉะนั้นเวลาไปจอดที่ไหนเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเอารถหัวเข้าไปข้างหน้าแล้วต้องถอยออกมานะไม่ต้องลากรถแบบหนักๆก็กดปุ่มถอยหลัง แล้วก็ค่อยๆเดินคันเร่งนิดๆนะ ก็ถอยหลังได้อย่างสบายๆเนี่ย
Hsem นะครับโรงงานก็ในพื้นที่ 70 ไร่นะครับที่อยุธยานะครับประกอบรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับด้วยประสบการณ์ในอุตสาหกรรมยานยนต์กว่า 42 ปีครับเชื่อมั่นได้ว่าการบริการหลังการขายและอะไหล่ที่จะมา support ในเรื่องของการใช้งานในอนาคต เชื่อว่าได้มาตรฐานแล้วก็ สามารถที่จะบริการได้ตลอดอายุการใช้งานครับมอเตอร์ไซค์ของ Hsem 2 ล้อทุกคันสามารถจดทะเบียนได้ครับไม่ว่าจะเป็น Hsem เชาหรือ Hsem Wing Hsem Mobila S และ G ครับสามารถจดทะเบียนได้ทุกคันครับรถไฟฟ้าข้อดีและประหยัดกว่าแน่ๆ save เงินไปประมาณ 40% ครับมอเตอร์แล้วก็แบตเตอรี่ซึ่งเป็นหัวใจของรถไฟฟ้า เรามีการทดสอบอย่างดีครับมั่นใจได้ครับกับเรื่องแบตเตอรี่ของ Hsem นะครับแล้วก็ตัวมอเตอร์นะครับของเราก็ใช้ของ Bosch ซึ่งมอเตอร์ Bosch เป็นมอเตอร์ที่ได้รับมาตรฐานทั่วโลกอยู่แล้วครับรถของ Hsem ผ่านสถาบันการ test นะครับของประเทศไทยระดับประเทศมาทั้งหมดแล้วครับก็สามารถที่จะมั่นใจได้ครับสำหรับผู้ใช้งานครับ
วันนี้มีอีกกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมของค่ายใบพัดฟ้าขาวนั่นก็คือ BMW นี่เองครับ กิจกรรมที่ว่านะครับมีชื่อว่า BMW Driving Experience 2020 ครับ และรถที่ทุกท่านเห็นอยู่ด้านข้างผมทั้งสองคันนี้นะครับ ถือว่าเป็น gen ใหม่ของ BM เขาอยู่ในคลาสของซีรีส์ 2 รุ่นที่เห็นอยู่ทั้ง 2 คันนี้นะครับ ก็คือ 218i Gran Coupe นะครับ รวมถึง ทดลองสมรรถนะในสายลุยกับ BMW X5 xDrive 45e ครับ SUV Plug-in คันนี้นะครับ จะมีสมรรถนะน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนตามรับชมกันให้ได้ครับ มาเริ่มที่รีวิวของ 218i Gran Coupe กันก่อนเลยครับ ต้องบอกว่า 218i คันนี้นะครับ เป็นอนุกรมเดียวกับ รถคูเป้หลาย ๆ รุ่นของ BM อาทิเช่นซีรีส์ 6 อาทิเช่นซีรีส์ 8 แล้วก็ซีรีส์ 4 ตามมาเป็น 2 ซึ่ง ตัวมิติตัวรถ เล็กลงมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความโดดเด่นของเขาอยู่ที่ขุมพลังครับ ขุมพลังเป็นขุมพลังบล็อกเล็กนะฮะขนาด 1.5 ลิตร twin turbo นะครับ แรงม้าที่ให้ 140 แรงม้า แล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่กวาดรางวัล Engine of the Year มาแล้วหลาย ๆ สมัยครับ ตัว 218i Gran Coupe M Sport ตัวนี้นะครับ ตรงหน้าจอเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็น BM Live Cockpit Plus นะฮะ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นจอ visual ขนาด 5.1 เขาจะแสดงการทำงานนอกจาก ค่าต่างๆของการใช้งานนะครับ จะมี Navigator อยู่ บริเวณจอเล็กๆตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับ จะปรับน้ำหนักแปรผันตามความเร็วรวมถึงโหมดการขับขี่ครับ โหมดการขับขี่ที่ 218i Gran Coupe คันนี้นะฮะให้มามีอยู่ 3 โหมดหลักๆ ด้วยกันทั้ง Eco Pro นะครับ มี Comfort แล้วก็มี Sport เครื่องยนต์ของ 218i Gran Coupe คันนี้นะครับ เป็นแบบ 3 สูบ twin turbo ครับ ขนาด 1.5 ลิตรเท่านั้น แล้วก็แรงม้าที่ให้มาฮะ 140 แรงม้านะครับ พร้อมแรงบิดที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ แรงบิดของเขาอยู่ที่ 220 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ Steptronic แบบ 7 speed ครับ ตัวระบบช่วงล่างนะครับ ข้างหน้าเป็น MacPherson Strut นะครับ ข้างหลังเป็น multi-link ทำงานได้ออกมาเป็น feeling ค่อนข้างจะแน่น ๆ นะครับ ออกเป็น sport sport เลยนะครับ ใช้คันเร่งครับ เราจุ่มเข้าไปเนี่ย เครื่องยนต์มันทำงานตอบสนองทันทีครับ อีกหนึ่งจุดเด่นครับ นอกจากเครื่องยนต์เนี่ย ผมว่าเขาปรับเซตในเรื่องของเบรกมาค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะฮะ ดิสเบรก4ล้อตรงนี้มีการกระจายแรงเบรกเข้ามาช่วยด้วยนะครับ ส่วนจอกลางนะครับ เป็น touchpad นะครับ ขนาด 8 นิ้วนะฮะ ก็ตอนนี้แสดงแผนที่อยู่ นะครับ เดี๋ยวไปต่อกันครับกับตัว X5 นะครับ ในรูปแบบสมรรถนะที่ใช้ในทางลุยนะครับมาลองดูว่าเป็นยังไงครับ เสร็จจาก BMW 218i Gran Coupe กันไปแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะเข้าสายลุยแล้วฮะ กับตัว X5 xDrive 45e คันนี้ครับ X5 xDrive 45e คันนี้เป็น Plug-in นะครับ แล้วเดี๋ยวจะลองเอาไปลุยกันดูครับ ในเรื่องของช่วงล่างเขาเนี่ยเป็น Air Suspension แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นการซับแรงสั่นสะเทือนของเขาเนี่ย แจ๋วเลย ตัวรถเนี่ยอยู่กับที่แต่ช่วงล่างเนี่ยทำงานอยู่นะครับ โหมดการขับขี่แบบ Adaptive ที่ใช้อยู่นะครับ คือเขาประมวลผลเอง ทั้งน้ำหนักพวงมาลัยนะครับ รวมถึงความสูงต่ำของตัวรถนะครับ คอมพิวเตอร์จะทำหน้าที่ในการสั่งการเองครับ นอกจากโหมด Adaptive แล้วนะครับ X5 เนี่ยจะมีโหมด Sport นะครับ โหมด Hybrid แล้วก็ Electric ซึ่งเป็นการใช้ไฟฟ้า แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นแบบ 6 สูบ twin turbo นะครับ System Output ก็คือในส่วนของกำลังที่ปล่อยออกมา รวมกันทั้งมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็ทั้งเครื่องยนต์เนี่ยสูงถึง 396 แรงม้าเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้มีแต่ป่ามันฮะ แล้วก็ถนนก็เป็นออฟโรดแล้วนะครับทางครับเรามองไม่เห็นนะครับ ก็เปิดกล้องหน้าดูครับเนี่ยฮะ จะเห็นลายนะครับ ตอนนี้ทำงานทั้งกล้องหน้าแล้วก็ HDC นะครับเขาก็จะช่วยหน่วงไว้นะฮะ เราก็มองได้2มุมมองนะฮะมุมมองด้านหน้ากับมุมมองด้านข้าง ลุยเข้าไปครับ เอาละครับวันนี้ครับก็เสร็จสิ้นนะครับกิจกรรม BMW Driving Experience 2020 เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับซีรีส์ 2 218i Gran Coupe นะครับกับตัว BMW X5 xDrive 45e เนี่ย ความต่างมันมีนะครับ 218i ถือว่าเป็นรถที่ขับสนุก ส่วนสมรรถนะการขับขี่แบบออฟโรดใน X5 xDrive 45e คันนี้นะครับวันนี้ได้ลองในหลาย ๆ รูปแบบ 218i Gran Coupe นะครับอยู่ที่ประมาณ2 ล้าน 4นะฮะก็ สมน้ำสมเนื้อแต่ ของเล่นน้อยไปนิดนึง ส่วนเจ้าตัวนี้ 5 ล้านบาททอน 1,000 นะครับฟีเจอร์ของเล่นต่างๆ มากมายเลยนะฮะ
ถึงชีวิตเปลี่ยนไป ก็ไม่ใช่เงื่อนไขที่จะเปลี่ยนแปลง เติมชีวิตให้เต็มความหมาย
All new Mazda CX-30. Feel the drive.
ขอต้อนรับเข้าสู่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 41 Inspiration Unlock the Future กับมาตรฐานการเข้าชมงานแบบ New Normal ด้วยความห่วงใยใส่ใจคุณภาพ ชมงานด้วยความมั่นใจและปลอดภัย พบกับเทคโนโลยียานยนต์รุ่นใหม่ โปรโมชั่นโดนใจ 15-26 กรกฎาคมนี้ ณ อาคาร Challenger 1-3 Impact เมืองทองธานี
ถึงชีวิตเปลี่ยนไป ก็ไม่ใช่เงื่อนไขที่จะเปลี่ยนแปลง เติมชีวิตให้เต็มความหมาย
All new Mazda CX-30. Feel the drive.
Keep challenging for more freedom to explore. Because I've got it all. On top of the world, I can do what I want. 'Cause
ชีวิตไร้ขีดจำกัด All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงทางลัดทางประหยัดกับผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีครับ สัปดาห์นี้ครับเราจะไปทานอาหารไทยกับร้านที่มีชื่อว่าชิมไทยครับ ความพิเศษเขามีขอไม่ spoil แล้วกันว่าจะอร่อยมากน้อยแค่ไหน แต่ขอบอกก่อนเลยว่าบริษัทนะครับที่มีทีมงานเยอะอยู่พอสมควรนะ ชอบมาสั่งร้านนี้เป็นร้อยร้อยกล่องเลยครับ แต่ว่าร้านนี้ครับรับมากสุดถึง 1,000 กล่องเลยครับ นี่ก็คือบ่งบอกแล้วนะว่าพิเศษมากๆเลยครับ ถ้าอย่างนั้นเพื่อไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับผมชื่อสานพหงดำเนินนะครับชื่อเล่นชื่อนพนะครับเป็นเจ้าของร้านชิมไทยนะครับ ที่มาของร้านชิมไทยเนี่ยก็ตอนนี้อายุเกือบ6 ขวบแล้วนะครับเริ่มต้นมาจากความชอบทำอาหารตั้งแต่สมัยตอนยังเป็นเด็กๆอยู่ในบ้านเนี่ยก็ชอบทำอาหารเหมือนกันหมดนะครับเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำยังไงให้ สูตรอาหารเนี่ยมันยังคงอยู่แล้วเราก็อยากจะให้คืออาหารที่เราทำเนี่ยเราว่ามันอร่อยเพราะนั้นคนอื่นที่มาทานด้วยก็ต้องอร่อยเหมือนกับเราผมก็เลยเปิดร้านนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยครับเมนู signature ของร้านนะครับเนื้อปูผัดผงกะหรี่นะครับตัวเนื้อปูเนี่ยเราจะใช้เป็นเนื้อปูไซส์จัมโบ้นะครับประกอบกับตัวซอสผัดผงกะหรี่เนี่ยเรา คิดค้นขึ้นมาเองเพราะนั้นเนี่ยตัวซอสเนี่ยมันจะให้ความกลมกล่อมอร่อยครับลูกค้าก็จะติดใจสั่งบ่อยครับเมนูทอดมันกุ้งนะครับทอดมันกุ้งนี้ก็เราก็ไม่ได้ใช้ทอดมันกุ้งสำเร็จอันนี้เราจะทำจากกุ้ง แชบ๊วยของเราทำเองเลยผสมกับมันหมูครับแล้วก็มีวิธีการฟาดให้มันเหนียวนุ่มหนึบนะครับแล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังทอดก็จะเป็นทอดมันกุ้งที่ลูกค้าก็นิยมเหมือนกันกับอีกอันหนึ่งก็เมนูตัดเลี่ยนของวันนี้ที่จะขอแนะนำก็จะเป็นตัวพวก นึ่งมะนาวของเราก็จะเด่นทางด้านนึ่งมะนาวก็จะมีตัวปลากระพงนึ่งมะนาวปลากระพงเราก็เป็นปลากระพงไซส์ใหญ่นะครับแล้วก็ตัวนึ่งมะนาวของเราก็จะ หอมพวกเครื่องเทศมากครับเมนูสุดท้ายนี่ก็จะเป็นเมนูข้าวแช่นะครับซึ่งเมนูข้าวแช่เนี่ยก็จะเป็นเมนูตามฤดูกาลนะครับเรามีเครื่องค่อนข้างเยอะเครื่องข้าวแช่ก็จะมีตัวพริกหยวกสอดไส้ซึ่งตัวไส้เนี่ยเราก็จะมีทั้งหมูผสมกุ้งเข้าไปแล้วก็ตามด้วยสามเกลอซึ่งทำให้รสชาติเนี่ยค่อนข้างกลมกล่อมแล้วก็ ที่เด็ดที่ลูกค้าชอบทานสั่งเพิ่มประจำก็คือจะเป็นลูกกะปิซึ่งลูกกะปิเนี่ยจริงๆแล้วตัวเครื่องเทศเนี่ยมันเยอะมากกะปิไม่เยอะเท่าไหร่เพราะนั้นบางคนกลัวไม่ชอบทานเหลือทิ้งไว้เนี่ยจริงๆไม่แนะนำเพราะว่าอยากให้ทานตัวลูกกะปินี้นะครับลองทานดูแล้วก็มีตัว พริกแห้งสอดไส้หอมแดงสอดไส้แล้วก็ ไชโป๊หวานแล้วก็มีหมูฝอยนะครับอันนี้ก็จะเป็น ทานคู่กันกับตัวข้าวแช่อยากให้ทานเครื่องก่อนทานคู่กันกับตัวกระชายนี้ทานเคี้ยวให้เข้มข้นอยู่ในปากก่อนแล้วค่อยตามด้วยตัวน้ำข้าวแช่ลงไปครับตัวข้าวแช่เนี่ยก็ต้องเอาตักข้าวแล้วก็ตักน้ำลอยดอกมะลิผสมกันก่อนแล้วก็ค่อยทานตักทานตามลงไปกับหลังจากทานกลับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะทำให้ได้ถึงอรรถรสของการกินตัวข้าวแช่ครับธุรกิจหนึ่งที่ร้านทำก็คือเป็นธุรกิจข้าวกล่องที่ใช้ในงานสัมมนางานประชุมทั่วที่สั่งแบบเป็นปริมาณมากๆ 50-100 กล่องหรืออะไรประมาณนี้ร้านสามารถทำได้ถึงพันกล่องนะครับ ก็สามารถไปเซิร์ฟงานต่างๆ ได้อะไรประมาณอย่างเงี้ยก็ขอฝากตัวนี้ไว้ด้วย ซึ่งลูกค้าสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ www.chimthai.com นะครับ แล้วก็ฝากร้านชิมไทยไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจในรายการถนนยานยนต์ Fifth Avenue ประจำสัปดาห์นี้นะครับ พลาดรับชมช่วงไหนของรายการนะครับ ไปรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube AutoMotorThailand หรือเว็บไซต์ Autoworldthailand และ Facebook Fanpage Autoworldthailand ครับ ก็พบกันใหม่ครับวันเสาร์หน้า 14.00 ถึง 14.30 น ทางททบ 5 กด 1 กับรายการถนนยานยนต์ Fifth Avenue ครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กลับมาพบกันใหม่วันเสาร์หน้าครับ สวัสดีครับ